DIGI.Vocab วันนี้ขอเสนอคำว่า CPM CPM นะคะ ย่อมาจาก Cost per one thousand Impression นั่นเอง CPM จึงหมายถึงต้นทุนต่อการแสดงผลโฆษณา หนึ่งพัน ครั้งค่ะ และสูตรที่เราใช้ในการคำนวณนะคะ คือการนำเงินโฆษณาทั้งหมดมาหารด้วย Impression แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่าค่า CPM ของเราเป็นเท่าไหร่ อย่างเช่นจำนวนเงินที่เราลงไปนะคะ เท่ากับ สองหมื่น บาท เรานำไปหารค่า impression หรือว่าจำนวนครั้งสมมติว่าจำนวนครั้งคือ หมื่น ค่ะ เราหารออกมาแล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน หลังจากนั้นค่าที่ออกมาก็จะเท่ากับ สองพัน ค่ะ ส่วนธุรกิจที่เหมาะกับการทำโฆษณาแบบ CPM นะคะ คือธุรกิจที่เน้นการสร้างตัวตนค่ะทำให้คนจดจำเป็นหลักโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เขาคลิกเข้าไปมีส่วนร่วมในธุรกิจของเราค่ะ เช่นการเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ หาลูกค้าใหม่ หรือว่าทำให้คนเนี่ยจดจำเรื่องราวในโฆษณาของเราได้ค่ะ วันนี้เพื่อนๆก็คงเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะว่า CPM หมายถึงอะไร และใช้สูตรคำนวณยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีคำศัพท์อะไรมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจคำศัพท์การตลาด ไม่ว่าจะเป็น
ซี พี เอ ซี พี ซี บี ทู ซี คืออะไรอ่ะ
โอ้ยมันยากใช่ไหมล่ะครับ พวกเราสองคนนั้นจะมาเป็นวุ้นแปลภาษา แปลคำศัพท์ยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันเร็วๆนี้ในรายการ DIGI.Vocab
DigiVocab
เรียนรู้คำศัพท์การตลาดคำอื่น ๆ คลิกเลย